ตอนนี้เนี่ยใครๆก็พูดถึงซีรีส์สงครามส่งด่วนนะครับ ที่มาจากชีวิตจริงคุณคมสันต์ แซ่ลี ผู้ก่อตั้ง Flash Express ครับ จากเด็กดอยสู่ยูนิคอร์นตัวแรกของไทย มูลค่าแบบมหาศาล หลายหมื่นล้านเลย วันนี้เราเลยอยากจะมาเออลองสกัดแก่นความคิดดูว่าหลักการสำคัญอะไรที่ทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้ ก็คือจากพวกบทสัมภาษณ์บทความต่างๆนะครับ ลองมาดูว่าเราจะถอดบทเรียนอะไรมาให้เข้าใจง่าย ๆ ได้บ้าง
ใช่ค่ะ คือเส้นทางเขานี่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ เริ่มจากแทบไม่มีอะไรแต่ไปได้ไกลขนาดนี้ เพราะว่ามีวิธีคิดที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าอะไรคือเอ่อเคล็ดลับสำคัญที่มันตกผลึกออกมาจากการตัดสินใจการกระทำของเขาตลอดเส้นทางนี้ค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มเลย จุดแรกที่ผมว่าชัดเจนมากเลย คือการมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป หรือเห็นแต่ไม่ได้ทำ คุณคมสันเนี่ยเขาเห็นช่องว่างเรื่องค่าส่งพัสดุที่แบบแพงมากในไทย เทียบกับจีน ทั้งที่ประเทศเราเล็กกว่าเยอะเลย แถมคนยังต้องเออลำบากไปส่งเองอีก
เลยปิ๊งไอเดียเลยว่าบริการรับถึงบ้านนี่แหละคือคำตอบ คือจริง ๆ ตอนนั้นก็มีคนทำบ้างนะคะ แต่ไม่มีใครกล้าทำแบบจริงจัง ครบวงจร แล้วก็เอ่อกดราคาลงมาแข่งจริง ๆ เขาเชื่อว่าธุรกิจยุคใหม่มันต้องวิ่งไปหาลูกค้าแล้วไม่ใช่รอเฉยๆค่ะ ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะโครงสร้างเดิมๆของรายใหญ่ด้วยมั้งคะ ที่ทำให้ขยับตัวช้าในเรื่องนี้
โอ้โห คิดเร็วทำเร็วเลยนะครับเนี่ย นี่เลยเป็นที่มาของจุดขายที่แบบพลิกเกมไปเลย รับพัสดุฟรีถึงบ้าน สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วราคาก็เริ่มต้นถูกมาก ถูกเหลือเชื่อเลย ซึ่งมันก็โดนใจลูกค้าแล้วก็เขย่าตลาดทันที แสดงว่าพอเห็นโอกาสแล้วเนี่ย ต้องกล้าลงมือทำให้มันแตกต่างจริง ๆ ซึ่งก็นำมาสู่หลักคิดถัดมาเลยครับ คือความใจถึงอะกล้าได้กล้าเสียแบบสุดๆ ไปเลย คุณคมสันยอมขาดทุนหนักมากช่วงแรก ๆ เป็นหลักหลายร้อยอาจจะถึงพันล้านต่อปีเลยนะ เพื่อสร้างฐานลูกค้าให้ใหญ่พอ ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า economies of scale หรือ
ใช่ใช่ต้นทุนต่อหน่วยถูกลง
ยิ่งทำมากต้นทุนต่อหน่วยก็ยิ่งถูกลง ใช่ครับ
ความใจถึงแบบนี้จริง ๆ มันมีแววมาตั้งแต่เขาหนุ่มๆเลยนะ มีเรื่องเล่าว่าตอนอายุแค่ ยี่สิบเอ็ดอะค่ะ อาสาไปกู้วิกฤตเหมืองทรายที่ใกล้จะเจ๊งแล้ว เขาเข้าไปไล่คนทุจริตออกหมดเลย เปลี่ยนเครื่องจักรใหม่หมด พอเริ่มมีกำไร แทนที่จะรีบเก็บ กลับเอาไปทุ่มซื้อที่ดินเพิ่มอีก เพื่อจะคุมตลาดให้ได้ เหมือนตอนทำแฟลชเลยค่ะ ที่เอาเงินเก็บส่วนตัวหลายร้อยล้านมาลง จนแบบภรรยาหรือคนใกล้ตัวก็เป็นห่วงกัน
โห ตอนนั้นก็กล้าขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย แล้วความกล้าแบบนี้มันส่งผลยังไงกับวิธีตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ตอนทำแฟลชอีกบ้างครับ
มันสะท้อนมาชัดเลยค่ะ กับการตัดสินใจลงทุนมหาศาล สร้างทีมไอที ระบบหลังบ้านเองทั้งหมดเลย คือไม่พึ่ง outsource หรือแฟรนไชส์เพื่อให้คุมคุณภาพได้เด็ดขาดเบ็ดเสร็จ ซึ่งมันจำเป็นมาก ๆสำหรับธุรกิจที่แข่งกันด้วยความเร็วประสิทธิภาพ อย่างที่เราเห็นในซีรีส์ว่าเขามีแดชบอร์ดวัดผล เค พี ไอ ชัดเจน ใช้เทคโนโลยีคุมเกือบทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับว่าทำไมต้องกล้าทุ่มขนาดนั้น แล้วนอกจากเรื่องมองเห็นโอกาสกับความใจกล้าแล้วเนี่ย อีกเรื่องที่ผมว่าเด่นมากๆ คือเรื่องคนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ หลักคิดเรื่องใจกว้าง โดยเฉพาะกับทีมงานสำคัญมาก เขาพูดเสมอว่า Flash เหมือนลูก พนักงานก็เหมือนคนในครอบครัวที่ต้องดูแล ต้องรับผิดชอบ ต้องให้ใจลูกน้อง แล้วเขาจะให้ใจตอบ ความเชื่อใจเนี่ยแหละค่ะสำคัญมาก เพราะความสำเร็จระดับนี้มันไม่ใช่ one man show แน่ ๆ
แล้วการให้ใจนี่มันส่งผลเป็นรูปธรรมยังไงบ้างครับ ในแง่การสร้างทีมของเขา
ที่ชัดที่สุดเลยนะคะ คือการดึงคนเก่งมาก ๆ อย่างผู้บริหารระดับสูงจากอาลีบาบามาร่วมทีมได้สำเร็จ คือเขาไม่ได้แค่ชวนเฉย ๆ นะ แต่ใจกว้างพอที่จะยอมแบ่งหุ้นส่วนตัวให้ ในสัดส่วนที่สูงมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เพื่อให้คนเก่ง ๆ เหล่านั้นมาร่วมสร้างฝันด้วยกัน มันคือการมองว่าการแบ่งปันเพื่อให้ได้สิ่งที่ใหญ่กว่ากลับคืนมาค่ะ
โอ้โห นี่คือวิธีคิดแบบนักธุรกิจที่มองยาวจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เถ้าแก่ที่มองกำไรสั้นๆ ซึ่งก็สอดคล้องกับความเชื่อที่เขาพูดบ่อยๆ ว่า จงเชื่อแล้วจะเห็น จงหาแล้วจะพบ คือเหมือนกับว่าสร้างคุณค่า แก้ปัญหาก่อน แล้วผลตอบแทนมันจะตามมาเอง
แล้วคุณสมบัติสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือใจนิ่งค่ะ ในหนังสือเล่มหนึ่งเปรียบเขาเหมือนจระเข้คือปรับตัวได้แต่ไม่เปลี่ยนแก่นแท้ ไม่ใช่แบบเปลี่ยนตามกระแสไปเรื่อยๆ ในโลกธุรกิจที่มันผันผวนตลอดเวลา ผู้นำต้องมีสติ ไม่ลนลาน แต่ก็ไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆจนตายตัวค่ะ
การมีใจที่นิ่งนี้มันแสดงออกในการทำธุรกิจจริงยังไงได้บ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
มันคือการรู้จังหวะค่ะว่า เมื่อไหร่ควรรุก เมื่อไหร่ควรผ่อน อย่างช่วงแรกที่ Flash ยังไม่แข็งแกร่งมากพอก็ไปจับมือกับไปรษณีย์ไทยก่อน เพื่อขยายบริการให้ครอบคลุมทั่วประเทศ พอแข็งแรงขึ้น ก็ไม่ได้มองว่าทุกรายคือศัตรูนะ แต่ยังสามารถช่วยสนับสนุนสตาร์ทอัพขนส่งรายอื่นต่อได้อีก เหมือนที่เขาเรียกว่าเลี้ยงเสือให้เชื่องนะคะ คือเปลี่ยนคู่แข่งหรือผู้เล่นอื่น ให้กลายมาเป็นพันธมิตรได้ เป็นการปรับตัวอย่างมีกลยุทธ์ไม่ใช่แค่ตื่นตูมไปวันๆ
สรุปแล้วนะครับ หลักคิดสำคัญของคุณคมสันที่เราถอดบทเรียนกันวันนี้ ก็จะมี หนึ่ง. คือการมองเห็นโอกาสจากปัญหาที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป สอง. คือความใจถึงกล้าเสี่ยงอย่างมีเป้าหมายชัดเจน สาม. คือการให้ใจแล้วก็เชื่อมั่นในพลังของทีมงาน และสุดท้ายคือความใจนิ่ง รู้จักปรับตัวอย่างมีสติแล้วก็ถูกจังหวะด้วย
สตาร์ทอัพเขาจะถามประมาณว่า คุณพร้อมรับความล้มเหลวได้จริงๆไหม ยอมสละเวลาส่วนตัวได้หรือเปล่า แล้วก็พร้อมจะปล่อยวางเรื่องชื่อเสียง อำนาจหรือหน้าตาทางสังคมได้ไหม เพราะเส้นทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ มันต้องแลกมาด้วยความทุ่มเท การเสียสละ แล้วก็ความอึดที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ เป็นคำถามที่ชวนให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่า เป้าหมายที่เราอยากไปให้ถึงเนี่ย เราพร้อมจะแลกด้วยอะไรบ้าง